สวัสดีกันด้วยครับกับ รายการ Dr.C4wZJ TV ครับหรือว่า Dr.C4WZJ TV นะครับ วันนี้กับเกมน้องแมวครับ ก็ นี้จะมา ก็มาเริ่มแรกครับจริงๆผมรู้เรื่องแล้วครับ คือบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเกมนี้ไม่มีความสนุกตรงไหนไม่ใช่มีความน่ารักไม่มีอะไรเลยครับ นะครับพอคุณตั้งชื่อแล้วเห็นไหม บอนนี่ครับลองชื่อว่าบอนนี่นะครับ แล้วก็เข้าไปครับ แล้วชื่อเนี่ยอย่าซ้ำนะครับเดี๋ยวเขาจะนี่กันงง ไม่ ชอบโฆษณาเลยวะ ให้ช็อตอะไรเคยเล่นหรอ เคยเล่นจริงครับ มา เข้ามาใหม่ก่อน ครับนี่ครับพอคุณนี้เรื่องแรกมันจะเป็นเพย์เกมใช่ไหมครับคุณมาครับตรงนี้ครับ ครับตรงนี้ครับแล้วคุณก็กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ครับแล้วคุณก็กด แล้วคุณก็กดตรงไอ้ตัวนี้ครับ ก็จะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ เอ้ยเหมือนเดิมเลยว่ะครับ ทำไมครับ ครับนี่ครับคุณกดไปที่ skin ครับ โฆษณาบ่อยแต่ว่า เบื่อ ครับแบบนี้ครับก็จะมี ครับนี่ก็จะมี skin หลาย skin เลยใช่ไหมชื่อว่าบอนนี่ครับ ก็ ชื่อบอนนี่ใช่ไหม สีม่วงครับสีม่วงสีม่วงอยู่ไหนวะ มันมีจริงครับสีม่วงนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ กดไปที่ตัว นี้ครับ มันก็จะมาเป็นตัวครับแบบนี้ครับ มาทำให้คนตาลายครับ ครับ เป็นนี้ครับแบบที่หนึ่งครับแบบที่สองเป็นแบบนี้ครับแบบที่สามครับเอาแบบที่สามครับใช่ไหมแล้วคุณกดไอ้นี่ครับ ก็จะมาเหมือนเดิมครับต่อมาครับเป็นรถครับรถมันมีจริงๆนะครับ มาครับไปครับข้างๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีแบบนี้ใช่ไหม นี่มันรถอะไรกันแน่วะเนี่ยนะครับ ก็จะมีลวดลายหลายอย่างครับ มันชื่อว่าบอนนี่ครับจะเอาเป็นอันนี้ครับ เข้าไปครับ แล้วก็ไปเอามาเหมือนเดิมครับ เทเกมครับ แล้ววันนี้ไม่ได้ใช้เกมนี้ Origin ครับ ครับเพิ่งจะมาทำได้เนี่ยครับ มาแล้วมาแล้วครับ ครับ ครับพอเปิดมาก็จะเห็นคุณเล่นเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับครับ แล้วคุณเห็นไหมว่าไอ้บล็อกเนี่ยเห็นไหมมันสามารถตั้งปืนได้ครับ กับ ขึ้นมันก็มีครับ นะครับ ครับ ก็ มานะครับถ้าเผื่อคุณจะวางไอ้สีทองๆเขาวางอย่างนี้นะครับคุณกดไปที่รูปดอกไม้ครับ นี่ไปมันก็จะวางครับ แล้วคุณก็ตอบไปเรื่อยๆครับแล้วอันนี้ที่เลือกรถเนี่ยเลือกยังไงเหรอ อ่ะกดตรงรูปหัวใจครับ แค่นี้ครับปิ้งนี่ครับแล้วมันก็จะมาครับ ไอ้ เฮ้ยใครวะใครวะ ใครวะ เฮ้ย รถไม่หยุดตรงนี้นี่มันรถสายพันธุ์ใหม่เฮ้ยสายพันธุ์ใหม่ จริงๆว่าจะพูดรถสายพันธุ์ไหนครับแต่พูดว่าสายพันธุ์ใหม่ครับก็เลยว่าคิดว่าพูดสายพันธุ์ไหนซะเลยครับ ไม่ใช่ดิกู สายพันธุ์ไหนเงี้ยแหละ นะครับป่ะเดี๋ยววันนี้เราไป ตั้งสีที่ศูนย์กันครับ แมว แมว เกมนี้มันเป็นเกมอะไรที่ไร้สาระโคตรๆครับ มึงก็ดูดิมันก็ว่าวางบล็อกแบบนี้ มันเป็นบล็อกมันก็ไม่น่าใช่นะ บล็อกอะไรมันคิดว่ามีบล็อกทองมันต้องมีบล็อกอื่นบ้าง มันคิดว่ามึงเล่นไมน์คราฟมากไปหรือสมองมึงเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ครับ กดแม่ง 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 เกมนี้แม่งเป็นเกมเลยที่ปัญญาอ่อนหรือสาระมากครับ ครับผมก็มาลองเล่นดูนะครับรถไหม้มาครับโคตรยากเลย ครับก็ ต่อสูงไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีคนมาเสือกต่อกลับไปครับ แค่นี้ครับ เรื่องผมก็เคยเสือกต่อคนอื่นกัน ไม่มีคนมาเสือกต่อแล้ว มึงไม่ต้องมาตรงมาต่อเลยของกูสัตว์กูสร้างเอง แต่เราก็ ต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงออกไปได้เฮ้ย ดันแม่เลยโอ้โห เนี่ยครับ โอ้ยจิบหายหล่นครับ ครับแล้วคุณก็จำด้วยครับว่าไหนของคุณครับ อย่างเช่นนะผมใช่ไหมผมก็จะไป เนี่ยพอจะมีสัก200ไหมครับ มีไหนวะมี200ไง นี่มันกูสร้างกันเหรอวะ นี่ใช่นะว่านี่กูสร้างอะ สูงเลย นะครับ ก็คือแต่คนอื่นสูงกว่าเราอีกนะ เฮ้ย ไอเสือกกันอะเอา เอา เอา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  เอาเอา อะไรของมันวะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย ครับ จะถามอยู่เล่นอะไรของมันวะเนี่ยครับ นี่แปลงรถกลางแปลงร่างเป็นรถกลางอากาศนะครับไม่ดอก ผมจะพาไปดูเก้าอี้กันเนี่ย มันก็ช่างมาเถอะครับคน มาเสือกต่อซื้อดีกว่าครับนะครับ ก็ดูครับ รถนะครับในความจริงแล้วมันใจกว่าเสาไฟฟ้าเยอะครับแต่ในเกมนี้มันไม่รู้ไม่อะไรครับ แมวไม่ขับรถได้ครับ แม่งขับรถหรือว่าแปลงร่างเป็นรถก็ไม่รู้ด้วยเลยครับ แม่งได้กว่าเสาไฟฟ้าอีกครับหรือเสาไฟฟ้าใส่แม่งโดนฮักต่อยครับหรือว่าฮักเตะครับ เอ้ามึงทำไม่ได้เหรอวะโอ้โหคุณแม่งก็ทำเป็นเลยวะ เฮ้ย มึงต่อ บ้านมะเขืออะไรกับเพื่อนเนี่ย ต่อบ้านมะเขือเลยวะ โอ้โห มึงพยายามจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย พยายามก็บอกมา มีต่อเป็น โอ้ what the fuck จะออกไปเตะขอบฟ้าใช่ไหมมาแล้วเดี๋ยวผมแปลงร่างตรงนี้ดูเอ้ยฟิง ฮับเบอรี่แอนเตอร์ไฟจริงจริง โอ้โหศูนย์หยัดประหยัดยิงครับ ดูครับ แมวมันเล็กกว่าต้นไม้จริงๆครับ พอแปลงร่างเป็นรถครับ ดู มันทำ ดูมันทำ what the fuck อะไรวะเนี่ยดูดิโอ้โหโอ้โห มันต้องเป็นงานอะไรที่แปลกประหลาดเป็นมากครับเดี๋ยวพอคุณขับรถตรงๆครับ ขับรถตรงๆแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับรถแม่งเบี้ยวครับแม่งบังคับโคตรยากเลยครับ รถคุณเห็นว่ารถลายเท่ๆเนี่ยนะเห็นไหมครับพอคุณเนี่ยตกลงตายครับนะแล้วคุณเปิดดูมาบางทีก็จะมี ใครสักคนครับแม่งมาทำแบบนี้ครับ กูจะออกยังไงอะไรประมาณนั้นครับ กูจะออกไงจริงไง แม่งล่ำรถแม่ง ไม่งั้นไม่รถอ้าว วัด เอา มึงทำมันเป็นบ้านเลยเหรอกูมองไม่เห็น ครับ เอาที่มึงพอใจเลยก็แล้วกัน ทำไมมึงทำแค่นี้เหมือนขี้เลยวะ คลิปนี้กูมาแค่กี่โลกูมาบ่นวะเนี่ย อ่ะขอเสียกด้วยอ่ะนี่โอ้ยมันจะไปถึงร้านมึงก็บอกมาโอ้ยก็ทำได้อยู่แล้ว นี่ เอา คนหยัดประหยัดจริง ซึ่งคนในเกมนี้ครับก็ไม่เยอะหรอกนะครับ มึงก็ดูเลยคนไม่เยอะเพราะว่าอะไรอ่ะ โอ้ กินมายาอ่อนเลยเนี่ย จริงโหลดมาตั้งนานแล้วเลยอยากแคสให้ดูว่าคุณผู้ชมจะ คิดยังไงครับกับเกมนี้ครับ มันดีหรือไม่ครับ เฮ้ย กูเตลิดละบ้านมันแล้วเฮ้ย เฮ้ยนี่กูเตลิดตุกตกเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้ โอ้เฮ้ย คนหยัดประหยัดจริงใครทำวะ เฮ้ยแล้วทำไมมันกองกันเป็นขี้ตรงนั้นวะเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะทำลายสถิติให้ดูครับให้ดูครับ นี่ครับ โอ้ย ดูนู่นครับ ไม่ลอยได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่งไม่เคยเป็นอะไรเลยครับ ดูครับ กิม เฮ้ย ทำไมมันต้องทำหน้าแบบนี้ครับ ครับถ้าคุณดูข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ขอมาฟุกแล้วกัน ขอแปลงร่างเป็นรถดูครับ จะรถมึงก็ยังติดได้เนาะโอ้โห โอ้ นี่มันรถรุ่นอะไรวะเนี่ย ยังไม่รู้จักเลย มึงคิดว่ามันเป็นเฟอร์รารี่เหรอก็ไม่ใช่ รถมันรถรุ่นอะไรวะเนี่ยปอร์เช่ก็ไม่ใช่ ปกติก็ไม่ใช่มันรถรุ่นอะไรวะเนี่ย หรือว่าออดี้วะก็ไม่น่าจะใช่ รถรุ่นอะไรวะเนี่ย ถ้ามันรถอย่างนี้มันก็เหมือนกับ อะไรลืมชื่อแล้วนะ ช่างครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับกับเกมปัญญาอ่อนเกมนี้ครับ นี่ขอลาก่อนนะสวัสดีครับ เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะ และอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ที่ภาพด้วยนะครับที่นี่ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ